กดนะกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดอะไรว่าไปนะครับกราบขอบพระคุณครับกี้ก็เพิ่งวางสายกับท่านผู้การแต้ม
นะครับ ตะกี้
หรือพี่แต้มของผม นะพี่แต้มบอกว่าโอ้โหคดีนี้นะตำรวจทำงานเต็มที่ ตำรวจทั้งประเทศก็เสียใจ นะที่โดนทางฝ่ายผู้ต้องหานี่นะครับวิพากษ์วิจารณ์อะไรทำนองเหมือนอะไรเนี่ย นะจับไม่ชอบ นะขอออกหมายจับไม่ชอบ อะไรต่างๆพยานหลักฐานไม่แน่นหนาอะไรต่างๆเนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็รู้สึกเสียใจที่โดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างนี้ นะครับนะครับเนี่ยพี่น้องตำรวจทั้งประเทศหลายๆคนก็โทรหาผมว่ารู้สึกผิดหวังที่โดนสำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งใจทำงานปีกว่า พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อ ค้นหาจับกุมคนร้ายแต่ก็โดนวิพากษ์วิจารณ์ กับทางฝ่ายกองเชียร์ผู้ต้องหาทั้งหลายเนี่ย ยังไม่รวมถึงพวก F ทรง เอฟ ซี ต่างๆเนี่ย สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เสียหายมาก แล้วก็บางครั้งเนี่ยสูญเสียกำลังใจทั้งๆที่พยายามทำหน้าที่อย่างดีที่สุด นะครับอันนี้ก็ก็ฝากไว้นะครับก็พยายามอย่าให้ชมพู่ตายฟรีนะครับ นะครับพี่น้องสื่อมวลชนบอกให้นึกถึงตอนเวลาที่นะมีคนร้ายเอาไปทิ้งไว้บนภูเหล็กไฟเนี่ยแล้วก็ทรมานอากาศร้อนโดนมดโดนอะไรกัด นะแล้วก็ขาดอากาศขาดอะไรต่างๆนะครับ โอ้โหแล้วก็ตายอย่างทรมานนะครับ นะลองคิดดูนะครับมันทรมานแค่ไหน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะมีพื้นที่ให้กับผู้สูญเสียอันนี้เป็นเรื่องแรกที่ผมอยากจะฝากพี่น้องประชาชน นะครับ ก็หลายๆคนก็บอกว่าคนร้ายตัวจริงซึ่งคือใครก็ไม่รู้ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถจะไปยืนยันว่าเป็นนายชัยพลได้ เพราะว่ากฎหมายคุ้มครองอยู่คนร้ายในคดีเนี่ยมันจะต้องนอนไม่หลับ ทนทุกข์ทรมานรับเวรรับกรรมไป นะนะเราต้องต้องเป็นกำลังใจให้ตำรวจ ทำงานให้เต็มที่อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ฝากไว้นะครับ ก็ฝากนะครับฝาก พี่น้องประชาชนทั้งหลายนะครับ ให้กำลังใจแม่น้องชมพู่ผู้สูญเสียให้มาก นะครับก็ฝากไว้แล้วก็เป็นกำลังใจให้ตำรวจนะครับ วันนี้ก็มีหลายเรื่องหลายราวนะครับที่อยู่ในความสนใจแต่คดีน้องชมพู่ก็มาแรง นะครับก็มาแรงนะครับ อืมนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นเรื่องพวกไฟแนนซ์ครับ วันๆก็มีคนโทรศัพท์มาหาผมก็จะมีแต่เรื่องไฟแนนซ์ครับโดนยึดรถโดนทวงหนี้ผู้ค้ำประกันโดนยึดบ้าน นะเอารถไปขายทอดตลาดแล้วมีปัญหาเรื่องส่วนต่างเรื่องแบบนี้ทุกวันครับแสดงให้เห็นคนไทยชอบไปค้ำประกันชอบเช่าซื้อชอบซื้อรถซื้อมอเตอร์ไซค์ เงินก็ไม่มีซื้อมาก็ผ่อนไม่ได้ก็โดนยึดคนค้ำก็เดือดร้อนอันนี้ก็ปัญหาที่โทรกันทั้งวันนะครับ เรื่องต่อมาก็เป็นเรื่องลูกจ้างครับโดนไล่ออกจากงานทำงานเกินหน้าที่ นะไปสั่งน้ำมันมาตั้งหลายแสนนายจ้างบอกไม่ได้สั่งเขาก็เลยไล่ออกไปทำนายจ้างเสียหาย เพราะฉะนั้นใครเป็นลูกจ้างนะครับก็ต้องทำงานตามคำสั่งนายจ้าง นะครับนอกนั้นก็จะเป็นเรื่องที่ร้านอาหารปิดกิจการไปทั้งหมด สองหมื่นห้าพัน ราย นะครับเนี่ยนะครับเพราะคนหันมาทำกับข้าวเองเพราะไม่มีตังจะกินแล้วนี่เป็นการเปิดเผยจากฟู้ดแพนด้าก็แสดงให้เห็นว่าร้านอาหารต่างๆนี่ก็ลำบากยากเข็ญ นะลำบากกันเหลือเกินครับ อนุทินยันมีวัคซีนฉีดให้ประชาชนตามนัดนะครับขอให้รับฟังข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขเท่านั้น โรงพยาบาลทุกทุกโรงพยาบาลนะครับต้องไม่เลื่อนการฉีดวัคซีน นะครับวันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับ นะครับนายกบอกทุกคนได้ฉีดวัคซีนแน่นอนครับนะครับนี่ท่านนายกรัฐมนตรีนะฮะ นะครับก็วันนี้นะครับ สั่งหาผู้รับผิดชอบเงินหลวง ห้าจุดหกเก้า ล้านนะครับนี่ครับสตงนะครับ นะสั่งสอบละเมิดวินัยร้ายแรงนิคมระยองทุจริตฝึกอบรมโอ้งานฝึกอบรมนี่มันผลประโยชน์มหาศาลนะผมเองเป็นวิทยากรฝึกอบรมสอนกฎหมายใครจะเชิญไปสอนกฎหมาย สอนทวงหนี้สอนยึดทรัพย์สอนกฎหมายแรงงานเรื่องทุจริต อะไรต่างๆได้นะครับก็ติดต่อที่สำนักงานได้เลยเพราะผมเป็นวิทยากรฝึกอบรมนี่ครับทุจริตฝึกอบรม ห้าล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท นะครับเนี่ยครับกำลังสอบนะครับว่ามีการทุจริตหรือไม่อย่างไรนิคม ระยองนะครับ อืม นะครับนะนะครับนะคดีนะครับอา อาญาทั่วไปรวมถึงคดีน้องชมพู่ในชั้นศาลก็จะมีอัยการช่วยคดีอยู่แล้วไม่ต้องห่วง แต่ถ้ามีทนายความเข้าไปเป็นโจทก์ร่วมนะผู้เสียหายก็ไปโจทก์ร่วมมันก็จะทำให้คดีของพนักงานอัยการ แน่นแน่นหนามากขึ้นเพราะฉะนั้นคดีของน้องชมพู่ก็คงจะมีการแต่งตั้งทนายความเข้าไปเป็นโจทก์ร่วมด้วย นะครับเอาทนายความเข้าไปช่วยนะ คดีหมิ่นประมาทมีการแจ้งความคดีหมิ่นประมาทเยอะนะครับคดีหมิ่นประมาทนะครับได้รับหมายตำรวจมาไม่ต้องตกใจครับ ทำผิดจริงก็รับสารภาพก็ไม่ติดคุกติดตารางหรอกไม่ต้องกลัว นะครับนะครับไม่ต้องกลัวนะครับแต่ถ้าดูแล้วการที่เราวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตมีทางสู้เราก็จ้างทนายสู้คดี นะครับถ้าไม่มีเงินจ้างก็ไปถึงศาลศาลก็แต่งตั้งทนายให้เพราะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับเรื่องคดีหมิ่นประมาทอะไรสบายๆนะครับ นะครับอืม นะครับนี่ก็คือ นะครับแล้วก็ รองโฆษกตำรวจเตือนนิสิตใหม่มหาลัยดัง แชทคุกคามทางเพศเข้าข่ายผิดกฎหมายระวังนะครับ อะไรที่เป็นคุกคามทางเพศผิดกฎหมายนะครับ แท็กซี่ไม่กดมิเตอร์ปรับ ห้าพัน นะครับจากดอนเมืองไปสมุทรสาครไม่กดมิเตอร์แปดร้อยบาท ไม่ได้ไม่ได้นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะฮะ อืม นักวิชาการนักวิทยาศาสตร์หมอพยาบาลหมอพรทิพย์ การันตีซินโคตรอนช่วยคดีชมช่วยคดีชมพู่ นะพิสูจน์ความจริงได้นะหลักฐานมีความแม่นยำเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์มั่นใจจับคนร้ายได้นะฮะอันนี้คุณหมอพรทิพย์นะครับแพทย์นิติเวชนะครับแล้วก็ และหมออื่นๆออกมาการันตีนะครับเพื่อความสบายใจน้องชมพู่นะครับ นะนะครับ นะครับนะก็นี่ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้ก็ช่วยแชร์กันไปนะครับ นะครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรัก ก็กราบขอบพระคุณ นะครับ นะผมไม่ได้เป็นทนายให้กับแม่น้องชมพู่นะครับมีคนถามมาเยอะผู้สื่อข่าวก็ถามเยอะผมไม่ได้เป็นทนายให้แม่น้องชมพู่ นะเขากำลังจะแต่งตั้งทนายความกลุ่มหนึ่ง น่าจะมีการแถลงข่าวในวันพุธนี้เท่าที่ผมทราบมานะ นะครับเดี๋ยวก็ใครจะไปทำอะไรยังไงเดี๋ยวเขาก็จะแถลงข่าวเขาเองประมาณวันที่เก้านี้นะครับน่าจะประมาณสิบโมงเช้านะ ที่โรงแรมที่ อะไรวะเขาเรียกอะไรมุกดาหาร นะแต่คงไม่ใช่ผมแล้วครับ นะผมก็มีหน้าที่ให้กำลังใจแม่น้องชมพู่ นะครับนะส่วนใครจะแซวจะแซะผมนี่ก็เต็มที่นะครับผมไม่ถือโทษโกรธอะไรใครนะครับอยากจะแซวจะแซะ ใครจะท้าทายผมให้เข้าไปเป็นทนายคดีแม่น้องชมพู่ก็ ผมก็ไม่ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ก็เป็นสิทธิเสรีภาพที่เขาจะท้าทายผมก็ไม่ได้ว่าอะไร นะเขาจะท้าทายถ้าแน่จริงก็มาเป็นทนายให้แม่น้องชมพู่เลยจะได้ไปฟาดปากกันในศาลอะไรหรือได้ไปเจอกันในศาลแน่จริงหรือเปล่าเก่งจริงหรือเปล่านะก็ผมก็บอกแล้วครับผมไม่แน่จริงไม่เก่งจริง นะก็คงจะสู้ทนายความทนายลุงพลไม่ได้หรอกครับเขาเก่งลีลาเขามีหลายอย่าง นะผมแก่แล้วก็คงจะไปสู้อะไรก็ไม่ได้หรอกครับ นะครับตามสบายครับ ใครก็แล้วแต่ท้าทายผมให้ไปเป็นทนายน้องชมพู่นะครับก็บอกนะครับว่าผมไม่ได้เป็นทนายให้แม่น้องชมพู่ เป็นคนที่ให้กำลังใจ นะเป็นคนที่เป็นปากเป็นเสียงให้ นะครับเป็นกำลังใจให้ตลอดถ้าแม่น้องชมพู่ฟังอยู่นะฮะ นะครับผมไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เป็นทนายให้แม่น้องชมพู่ วันพุธนี้คนที่เป็นทนายความก็ไม่ใช่ผมผู้สื่อข่าวก็ถามแต่ผมอยู่นั่นเนี่ย ผมแค่แค่คนให้กำลังใจส่วนทนายความลุงพลจะมาท้าทายบอกว่าแน่จริงมาเป็นทนายให้แม่น้องชมพู่เลยอันนั้นก็แล้วแต่ท่านนะครับ นะผมคงสู้ท่านไม่ได้ท่านเก่งครับ นะเก่งที่สุดในปัตตภีแล้วจุกรูนะครับ ก็แล้วแต่ท่านครับ นะท่านเก่งท่าน ผ่านคดีมาเยอะอะไรตามที่ท่านว่าก็ตามสะดวกสบายครับผมคงสู้ท่านไม่ได้ผมแก่แล้ว นะคงไปสู้คนหนุ่มๆอะไรไม่ได้ละครับนะแต่เป็นกำลังใจอยู่เบื้องหลัง นะครับก็เล่าให้ฟังนะพี่น้องประชาชนวันนี้ก็มีหลายเรื่องนะ นะก็เรื่องฉีดวัคซีนวันนี้ก็คงจะเริ่มเริ่มฉีดแล้ว นะอนุทินก็บอกว่าไม่ต้องมีการเลื่อนก็ฉีดเลยโรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลก็ฉีดนะก็ฝากพี่น้องประชาชน นะฉีดวัคซีนกันเยอะๆนะครับเราจะได้มีภูมิคุ้มกัน นะครับภูมิคุ้มกันนะครับ นะนะครับเอาละครับอืม ก็วันนี้ก็คงจะแค่นี้ก่อนนะครับใครมีคำถามทางด้านกฎหมาย มีข้อสงสัยนะครับไปที่หน้า Facebook กับหน้า YouTube นะครับมันจะมีเบอร์โทรศัพท์อยู่ท่านก็สอบถามแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความคิดเห็นได้มีเบอร์โทรศัพท์อยู่ใครสนใจเชิญผมเป็นผู้บรรยายกฎหมายก็ติดต่อมาได้ รวมถึงงานสืบสวนสอบสวนอะไรก็นะ ก็แจ้งมาด้วยนะฮะ นะสืบหาทรัพย์สินลูกหนี้สืบเกี่ยวกับการละเมิด ทรัพย์สินทางปัญญานะสืบสวนคดีชู้สาวอะไรต่างนะนะครับก็มีบริการด้านการสืบสวนหาพยานหลักฐานอะไรต่างๆก็ลองเบอร์ที่หน้า Facebook กับ YouTube นะครับนะก็วันนี้ก็กราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชนที่ติดตามกันเยอะครับหมื่นกว่าช่วยกันแชร์ครับแชร์เยอะๆนะแชร์ไปเยอะๆเลยนะครับกด Subscribe กดอะไรกันเยอะๆของเรามีผู้ติดตามอยู่ล้านกว่าคน ทั้ง Facebook YouTube TikTok เนี่ยล้านกว่าล้านสามล้านสี่ นะนะครับนะนะครับเยอะเลยนะครับช่วยกันกดนะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดไลค์ว่าไปนะครับกราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ